และนี่คือ วู้ฮู้ โอ้ยโอ้ยก็นายนั่นแหละอะไรของนายเนี่ย
เฮ้ย อะไรกันล่ะเนี่ย เฮ้ยก็ดูตัวฉันสิเหมือนพระเจ้าเลยอะดูสิเอ็นเจ
โอ้ยก็จริงแฮะทำไมแสงในตัวนายมันถึงได้ส่องสว่างสุกสกาวสกายแสงขนาดนั้นน่ะ
เอาแหละในตอนนี้เราอยู่ในแมป Dusty Trip นะ เอ็น เจ
ใช่แล้วและนี่ก็คือสิ่งที่ฉันอยากจะบอกทุกคนนั่นก็คือตอนนี้ถึงเวลา Lunar New Year แล้วดูสิรอบๆตอนนี้ถูกตกแต่งไปด้วยโคมไฟระย้าเต็มไปหมดเลย
ใช่แล้วใช่แล้วโอ้โหไม่ได้เข้ามาตั้งนาน
ใช่แล้วด้านบนมีโคมไฟลอยได้ด้วยนะแถมพระจันทร์ยังเต็มดวงสุดๆไปด้วยอ่ะ
ไหนอะพระจันทร์อยู่ไหนอะโอ้โหพระจันทร์เหมือนไข่แดงเลยแฮะ
เฮ้ยนายหิวใช่ไหมเนี่ย
ไหนดูบนหัวฉันสิเหมือนกับรูปพระจันทร์ตรงนั้นเลยดูสิ
เฮ้ยก็จริงแฮะแต่ฉันว่าพระจันทร์นั่นน่ะเหมือนขนมไหว้พระจันทร์เหมือนกันนะ
ไหนเขาถึงเรียกว่าขนมไหว้พระจันทร์ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยอยากกินขนมไหว้พระจันทร์จังเลยอ่ะ
เอาเป็นว่าในวันนี้นะนะเราจะมาลองเล่นเกมนี้กันอีกครั้งหนึ่งหลังจากไม่ได้เล่นกันมานาน
ใช่แล้วเนื่องในโอกาสวันตรุษจีนนั่นเอง
อย่า
งั้นไม่ชักช้ารีรอให้เสียเวลาเฮ้ยแต่ก่อนไปอ่ะไว้กดไลค์กันด้วยนะน้องๆ
ใช่แล้วใช่แล้วอย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับน้องๆ
ใช่แล้วงั้นก็รีบเข้าไปกันเถอะชิกกี้ว่าแต่ไหนจะเลือกอันไหนอ่ะ
อันไหนก็ได้เหมือนกันแหละโอ้โหไม่ได้เข้ามาตั้งนานแฮะมันเล่นยังไงกันล่ะเนี่ย
เฮ้ยก็เหมือนเดิมเลยนะ
เอาแหละฉันจำได้ว่าของกินน่ะสำคัญมากเลยเกมเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องเอาไปด้วย
โอ๊ย อืมต้องหมด
เฮ้ยฉันเผลอกินกล้วยไปแล้ว เอ็น เจ โทษทีนะ
โอ้โหนายจงใจก็บอกเหอะ
เอาละเอาละไหนขอดูรถอร่อยสิเอ๋เป็นคันนี้อย่างนั้นเหรอ
เออก็น่าจะใช่มั้งจำได้ว่าฉันเคยซื้อรถมาแล้วไม่ใช่เหรอ
เธอเคยซื้อรถมาแล้วนะฉันจำไม่ผิดนะโหอยู่นี่ต่างหากล่ะ เอ็น เจ รถไฟฟ้าของเธอน่ะนุ่นนุ่นนุ่น
อ๋อ เอาล่ะรถของฉัน
เอ๋ว่าแต่รถไฟฟ้าเทสลานี่มันประกอบยังไงกันเนี่ย เอ็น เจ
เฮ้ยก็แค่ใส่ล้อไปก็เสร็จแล้วล่ะฉันว่านะ
อ่าแล้วแบตเตอรี่นี่ต้องเอาไว้ตรงไหนอะชึบอ๋อโอเคใส่ไปเรียบร้อยแล้ว
เอาล่ะใส่ล้อให้ครบสี่อันไปเลย
เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ใส่ประตูชึบ
อืม เฮ้ยเจ้านี่ไว้ไหนอ่ะ
อันนั้นเหมือนจะเป็นแผงชาร์จนะเอาใส่ไว้ด้านหลังก่อนหรือเปล่าแล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นกระโปรงหลังรถนะชึบเรียบร้อย
โอ้ ยพวกเราสุดยอดเลยอ่ะไวชะมัด
แจ๋วเลยเอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมมีอะไรห้อยลงมาจากรถของเราด้วย เอ็น เจ ดูสิ
โอ้โหชัดเลยแบบนี้
อย่างนี้มันจะไม่มีปัญหากับการขับรถของเราใช่ไหมอะ
เออดูแล้วก็ไม่น่าหรอกมาจะเป็นสายสะดือรถนะ
เฮ้ยสายสะดือรถอย่างนั้นเหรอแปลกชะมัดเลยเอาแหละใครจะเป็นคนขับล่ะ
เออ ก็แน่นอนอยู่แหละเอ๊ะ
ว้าวเธอขึ้นรถปุ๊บรถเปลี่ยนสีเป็นสีส้มเลยอย่างเท่อะเอ็น
โอ้โห
เจ
เข้าใจแล้ว
เอาแหละต่อไปฉันขอนั่งด้วย ปิดประตูเรียบร้อยโอเคพร้อมแล้ว
เอาละเป้าหมายของเราก็คือเราจะไปในที่ที่มันมีแบบว่า Lunar New Year
มันคือที่ไหนอะ เอ็น เจ
ไม่รู้ฉันว่าขับไปเรื่อยๆก็น่าจะแบบว่าโอเคละมั้ง
เอาเป็นว่าขับไปก่อนแล้วกัน
โอ๊ยทำไมถึงขับไม่ไปอ่ะ
อ๋อเธอจะต้องดึงเบรกมือลงก่อนนะสิ
อ๋อ
เอ็น เจ เธอขับรถเป็นไหมเนี่ยแย่แล้ว
อย่าถามฉัน
เอาแหละไปกันเลยไปกันเลยเฮ้ยขับตรงๆซิ
เฮ้ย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 ฉันก็พยายามอยู่นายก็อย่าใจร้อนสิโอ้โห
เอาเป็นว่ายังไม่เปิดแล้วกัน
ฉันว่ารอบนี้เราน่าจะแบบว่าไปแบบฉลุยเลยอ่ะ
โอ้แล้วรถคันนี้เร็วซะด้วยนะเนี่ย เอ็น เจ อย่าชนอย่าชนอย่า
เฮ้ยโอ้ เฮ้ย เออ นี่แน่เป็นไงรถตีลังกา
โอ้โหขับออกมายังไม่ทันไรก็ชนแล้วเหรอเนี่ย
คนเราก็ผิดพลาดกันได้นายอยากจะแวะตรงนี้เปล่า
ขับไปเรื่อยๆให้รอดก่อนดีกว่า เอ็น เจ ฉันว่านะ
ฉันว่ารถน่าจะพังก่อนนี่ยังไม่ถึงพันเมตรเลยเนี่ย
ยังไม่ถึงพันเมตรเลยโอ้เดี๋ยวนี้มีป้ายบอกทางด้วยฮะว่าอีกไกลแค่ไหนถึงจะถึงที่ไหนเนี่ย
โอ้แจ๋วเล
เฮ้ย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 เฮ้
ยรถมันฉวัดเฉวียนไปหน่อย
ยขับบนถนนดีๆหน่อยสิ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
เอ๊ะเหมือนจะมีไฟไหม้ด้วยฮะ
โอ้นายจะแวะตรงเฮ้
เฮ้ยไม่แวะแล้วเอ็นเจอุกกาบาต
ยโอ้ยแวะไม่ได้จังหวะนี้ขับรัวๆเลย
ขับไปเรื่อยๆเลยอย่าหยุดเข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
เฮ้ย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 ขับดีๆหน่อยสิ
น้อยจันก็ขับดีๆอยู่แบตยังเหลืออีกตั้ง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ สบายๆโอ้ขับแค่ขับตามทางจะยากที่ไหนกันเชียว
ชิวๆไปเรื่อยๆเลย เอ็น เจ เฮ้ยขอแค่อย่าตกข้างทางก็พอ
ว้ายตกข้างทางไม่ว่าแต่ที่ตกลงบนลงบนหัวเราเนี่ยจะซวยเอานะ
เฮ้ยอุกกาบาตก็แค่ลูกหินอย่าไปกลัวรถของเราคือเทสลาหุ้มเหล็กเลยนะ
ก็นั่นแหละที่ฉันกลัวเฮ้ย
Cybertruck อะน้องๆโอ้โหสองร้อยเจ็ดสิบแปดกิโลเมตรโอ้โหเร็วมาก
ทำไมถนน
เอ็น เจ เร็วเกินโอ้ยเบรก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  เอ็น เจ เลยแล้วเลยแล้ว เบรกเบรกเบรก
อู้เบรกไม่เป็นเฮ้ยขับรถอ้อ
เบรก โอ้ยโอ้ยโอ้ my god โอ้โอ้
โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ เบรกยังไงเฮ้ยเหมือนเลยอะไรทุกอย่างมา
โอ้ ไอเอ็นเจจะขับรถเป็นจริงไหมเนี่ยโอ้โหตีลังกาหน้าเลยอย่าง
ใช่แล้วเห็นแวบๆ
เมื่อกี้นี้ฉันเหมือนเห็นที่จัด Lunar New Year น่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่แล้ว
มันจะถึงไวเกินไปหรือเปล่านะ
สายตาฉันไม่น่าพลาดนะเป็นเหมือนซุ้มจีนๆอะไรสักอย่างอ่ะนั่นไงนั่นไง
โว้ยแต่มันใช่เหรอ
นี่หรือเปล่าที่เราต้องการมาน่ะลองจอดดูก่อนสิ
โอเคงั้นเดี๋ยวจอดก่อนนะ
ว้าวน่าจะเป็นที่นี่แหละ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีคนมาต้อนรับด้วยอะจิกกี้
โอ้ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเราสามารถปรับ third person ได้นะ
โอ้ยอย่างนั้นเหรอนายนี่ก็จอกเหมือนกันนะเนี่ย
เอาเฮ้ยอะไรกันน่ะเธอรู้ตั้งนานแล้วเหรอ
ก็ใช่นะส
แล้วไม่บอกฉันเล่าโถเอ้ย
ิ เอาละไหนขอดูกระเป๋าหน่อยสิเหมือนว่าจะต้องไปคุยกับคนที่แบบเป็นคนใหญ่คนโตมาเฟียจีนสินะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองเขาคือมาเฟียจีนสินะ
ใช่แล้ว
งั้นก็อันตรายมากๆเลยสิ
ก็นิดนึงอ่ะ
เพราะฉะนั้นต้องจัดการ
วู้ฮู้
ว้าวแจ๋วเลย เอ็น เจ ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยนั่นมีคนนึงจิกกี้คนนั้นใส่หน้ากากอยู่ด้วยอ่ะ
เอ๊ะ เฮ้ยใส่ชุดจีนแบบว่าเชิดสิงโตเลยอะ
โอ้โห
เรียบร้อย
ย
อ๋อมีดอกอั่งเปาด้วยดูสิ
สุดยอดเลยอุ้ยอ่ะ
เก็บอั่งเปาก่อนเก็บอั่งเปาเฮ้ย
โอ้ยทำไมฉันไม่ได้อ่ะ
โอ้ยไหนไหนมีอั่งเปาอีกหรือเปล่า
นายเอาอ่างเปาไปคนเดียวเลยอ่ะ
นี่ไง เอ็น เจ โอ้ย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 อะไรกัดฉันไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย เอ็น เจ ช่วยด้วย
เฮ้ยปืนฉันหาย
เอ็น เจ เธอเอาปืนไปไว้ไหนล่ะ
ไม่รู้
ปะโถเอ้ยมัวแต่สนใจอั่งเปา
เฮ้ยแล้วปืนฉันไปไหนอ่ะ
เร็วเข้าพ่อหนุ่มเชิดสิงโตคนนี้กำลังวิ่งไล่ฉันอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้ยมันผิดที่ฉันอย่างนั้นเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าแล้วอย่าแล้ว
โอ้ยนายโหเราวิ่งตามมาอย่างนั้นจะเออ
เอ็น เจ เอ็นเจเออเออ
โอ้โหยมันยิงยากอ่ะโอ้ยน่าจะมาขโมยอ่างเปาฉันทำไมอ่ะ
เออ ไงเอาเป็นว่าฉันขอกินขนมก่อนละกัน
ฉันไม่ได้สักซองเลยอ่ะมาเสียงอะไร
เหมือนมีเสียงอะไรหรือเปล่าเอ็นเจ
อืม
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เสียงฉันจุดประทัดเอง
ตกใจหมดเลยโอ้เอ้ย หน่อยได้เธอจุดประทัดแกล้งฉันอย่างนั้นเหรอ
เงบโอ้ยเฮ้ยอ้า
เฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ย
อ้า โอ้ โอ้อุ้ยอุ้ยแข็งแกร่งเกินอ้า
เอ็นเจ เอ็นเจจัดการมาเร็วจัดการมาเร็วจัดการมาเลย
เฮ้ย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 โอ้ย
เอ็นเจเธอมีปืนซะเปล่าเนี่ยลงไปกิ้งกับมันทำไมเล่าเกิดอะไรขึ้นน่ะเมื่อกี้เนี่ย
มันแข็งแกร่งมากเลยฉันยิงรั่วใส่มันยังไม่ตายเลยอ่ะ
เธอเนี่ยนะใจเย็นๆหน่อยสิมันโผล่มาจากไหนว่าแต่เมื่อกี้เนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะจู่ๆมันก็โผล่มา
อันตรายชะมัดเลยนะที่เนี่ย
ว่าแต่นี่ใครอะแมวแมวเอเลี่ยนอย่างนั้นเหรอ
แมวมีมต่างหากแล้ว
ก็อยากแต่งตัวเป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้บ้างอะ
เฮ้ยนี่มันกระทากระทาเวทมนต์ เอ๊ะมันสามารถพ่น
ไว้ระวังด้วยนะ
เฮ้ย กระทางูเห่าอ่ะเอ็นเจ
เฮ้ยแล้วมันมีงูออกมาจริงนะนะ
เอ็นเจเอ็นเจดูดูดูฉันมีเวทมนต์ด้วยนะซาซา
เฮ้ยเลิกเสียงูได้แล้วไปกันเถอะแต่ที่นี่นะยังไม่ใช่เป้าหมายที่ฉันตั้งเอาไว้นะสิ
อย่างนั้นเหรอมีที่อื่นอีกอย่างนั้นเหรอเอ็นเจ
ฉันคิดว่ามันน่าจะมีร้านอาหารจีนๆบ้างหรือเปล่านะ
โอ้แจ๋วเลยสิถ้าอย่างนั้นน่ะโอเคงั้นไปกันเลยเอาเป็นว่าหาที่ที่คิดว่าน่าโอ้โอ้
โอ้
my god
<laughs> ลุกขึ้นมา
เฮ้ยโอ้โห
คือเป็นไงล่ะตีลังกาเลย
ตีลังกาแบบนี้เลยเหรอเอ็นเจ
ทำได้นะเพราะฉันเก่งยังไงล่ะ
ไม่ใช่แล้วนี่มันรถอะไรกันล่ะเนี่ยทรานส์ฟอร์เมอร์หรือเปล่า
เงอรถแห่งอนาคตก็ทำได้หมดทั้งนั้นเลย
เอาเป็นว่าหาที่ที่ฉันจะหาอาหารได้หน่อยสิ
เอออาจจะไม่ใช่ร้านอาหารแต่ว่าจะต้องแวะปั๊มก่อนหรือเปล่าอ่ะ
บ้านก็ได้ปั๊มก็ได้อะไรก็ได้เอ็นเจ
เฮ้ย
เฮ้ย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 เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ ย โอ้
ย
ย
เออ ทรายเต็มปากฉันเลยทำอะไรของเธอล่ะเนี่ย
รอบหน้านายขับก็แล้วกันนะ
ไอ
นี่ฉันยังหาศพตัวเองไม่เจอด้วยซ้ำ
้ จมทรายไปแล้วล่ะสิ
Two thousand years later.
ว้าวรอบนี้นายจะเป็นคนขับสินะ
ใช่แล้วเดี๋ยวรอบนี้ฉันขับเองเอ็นเจ
เข้าใจแล้วแต่ว่าถ้านายขับเนี่ยน่าจะโอ้ไม่มันหนักกว่าฉันอีกไม่ใช่เหรอ
เออ เฮ้ยเฮ้ยฉันยังไม่ชินกับ third person นะเมื่อก่อนนี้ขับเป็น
โหย
first person ตลอดเลย
ห้าเมตรเองนะเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นสินี่เดี๋ยวฉันจะโชว์ความเทพในการขับให้ดู
โอเคโอเค
อ๋อเมื่อก่อนนี้ขับได้แต่มุมมองที่หนึ่งนะมันขับยากเดี๋ยวนี้ขับแบบนี้ได้นี่ชิวๆ
เฮ้ยโอ้โห
ฉันก็แค่อยากรู้ว่าชนแล้วมันจะเป็นยังไงเฉยๆนะ
ย อ๋อเหรอ
เออ
เฮ้ยพายุพายุเข้าโอ้โห ยดวงนายนี่ดวงดีสุดๆไปเลยฉันขับตั้งนานไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
เฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ยมองไม่เห็นเลยอะชิกกี้
โอ้ยแล้วมันขับมันขับยากด้วยเอ็นเจ
โอ้ยมืดเกินเฮ้ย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 
เออโอ้ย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 โอ้
เฮ้ยนายขับไปไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้
ย
ย
เออเออแป๊บนึงแป๊บนึงนะโอเคโอ้ยพายุมันรุนแรง้มากทำให้มันขับยากเลย้สิเอ็นเจ
โอ ยเฮ ยฉันมองไม่เห็นอะไรเลยอะ
เออเอาแหละตอนนี้เธอหิวหรือยังอะ
ฉันยังไม่ค่อยหิวเลยเฮ้ยไม่เอาเป่า
เฮ้ยโอ้ my god
โอ้ ย โอ้ยชิกกี้
ฉันแค่อยากเป็นมนุษย์ต่างดาวนะฉันก็เลยหมุนขึ้นไปเป็นจานดาวเทียมอะ
อ๋อ นายแค่อยากรู้สินะ
ใช่ฉันอยากเป็น ยู เอฟ โอ อะรถมันเหมือน
ดูจากความเอียงของเสาแบบนี้น่าจะมีคนชนหลายคนอยู่
ยูเอฟโอ โอ้
จริงๆแล้วน่าจะไปไกลกว่า สองหมื่นสี่พัน ที่เราเคยทำมาไว้นะ
เฮ้โอ้
เฮ้
โห
ยไม่ถึงหรอกจังหวะนี้รถพังก่อน
จึ๊บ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 นี่เป็นไงเล่า
โอ้ยเลิกทำมันภูมิใจสักทีเถอะดูยังไงก็รู้ว่าพลาดชัดๆเลยอ่ะ
ไม่ได้พลาดซะหน่อยฉันจงใจตีลังกาต่างหากแล้ว
โอ้โห
ฉันพูดจริงนะโอ้เอ้ยถ้าไม่เชื่อแล้วก็เดี๋ยวตีลังกาให้ดูอีกรอบก็ได้
โอ้ยอย่าเลยชิกกี้เดี๋ยวรถพังขึ้นมาตีลังกาไม่ออกเลยนะ
โอ้ยนี่มัน Cybertruck เลยนะเอ๊ะเบรกเบรกเบรก saloon
โอ้นี่อะไรอ่ะ สาลู นวู
ว้าว
้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอ่ะ
ที่นี่น่าจะมีของให้กินอยู่นะฉันว่า
โอ้ลงเลยค่ะโอ้ โอ้ยชิกกี้
อะไรอะ
อ้าเฮ้ยอะไรวะน่ะอ้า จู่ๆก็มาอยู่ที่นี่โอ้โอ้ยอยู่ๆกันก็กระโดดเข้าไปข้างบนเฉยเลยอ่ะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยเอ็นเจ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยฉันไม่รู้บอกตรงๆ
กระสุนปืนมาจากไหนอะ
บอกตรงๆว่าไม่รู้เลย
เอ็นเจเราจะเอาปืนออกมาแล้วตอนเนี้ย
ฉันไม่รู้จู่ๆฉันเปิดประตูแล้วมันก็เข้าไปข้างในแล้วก็เจอระเบิดตุ้มตามอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยเหมือนว่าเราจะต้องจัดการเจ้าพวกนั้นนะพวกนั้นมันเป็นคาวบอย
เออก็มาดิครับเออ
แบบนั้นแหละ เหมือนว่าจะต้องเดินหลบกระสุนไปเรื่อยๆนะถ้ามันยิงมาเนี่ย
เจ้านั่นคือตัวบอสใหญ่แน่ๆเลย
อย่างนั้นเหรอ โอ้ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย เฮ้ยมันปาระเบิดแล้วเอ็นเจ
ไอ้
เออระวังนั่นมันไปอีกแล้ว
อุ้ย
ฉันฝากด้วยนะเอ็นเจ
โอ้ย
จัดการเลย
ตายแล้
ยาฮ
ววู้ฮู
ู
้
โอ้ my god
โอ้ ย
หมดแล้วจริงๆใช่ไหมเฮ้ยตรงนั้นมีคนหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยไหนไหนอ่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ อันนั้นคือตายหรือยังลองสาดกระสุนไปสิเฮ้ย
โอ้ยยังโอ้ย
โอ้ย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 เจ้านี่มันโหดชะมัดเลยอ่ะไม่มีปืนไม่มีของกินให้หน่อยเหรอเอาแหละรีบขึ้นรถมาเร็วเราจะต้องไปต่อรีบหาอาหารแล้วตอนนี้เริ่มวิกฤตจริงๆแล้วสิตอนเนี้ย
เลยอ่ะ เออ ฉันว่าเราจะต้องไปเจอร้านอาหารดีๆแน่เลย
ฉันก็หวังว่าอย่างนั้นเหมือนกัน
งั้นก็ลุยไปเลยโอ้
โอ้ my god ฉันเพิ่งจะเห็นนี่มัน
ย ว้า
ใหญ่ชะมัดเลยอะ
ว ที่นี่จะต้องมีของเออ
มีคนยืนต้อนรับอยู่ด้วยล่ะเอ็นเจรอบนี้ฉันมีปืนพกด้วยเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอ
โอเค
ว้าวที่นี่พวกซอมบี้เยอะชะมัดเลยอะ
โอ้แสดงว่าต้องมีอะไรดีๆซ่อนอยู่แน่เลยอะ
ฉันหวังแค่อาหารเท่านั้นแหละตอนเนี้ยอันนั้นใช่หัวหน้าไหมอะยืนอยู่ตรงกลางอะ
สอยเลย
เอ้ยเก็บหมดไม่สนลูกไก่เอ๊ะอันนี้คืออะไรอะเหมือนพลุเลยอะ
อาจจะเป็นผู้ก็ได้นะ
ฉันลองกดดูได้ไหมโอ้ เฮ้ยโอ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 ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะชิค กี้
ฉันทำพูดระเบิดใส่ขาตัวเองนะสิ
โอ้ยนายนี่ซื่อบื้อชะมัดเลยอ่ะ
ว้าวโอ้แจ๋วเลยฮะอย่างนี้แถมจุดฉลองแบบนี้ได้ด้วยนี่เป็นไงล่ะ
วู้ฮู้ ว้ายชิกกี้มีคนชนรถชนกระเด็นไปนู่นแล้ว
อะไรอะเมื่อกี้นี้อะไรอะเอ็นเจ
เออฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจอะนะแต่เหมือนจะมีคนรถคว่ำไปเร็วอะ
มันคืออะไรกันน่ะมีคนอื่นอยู่ด้วยอย่างนั้นเหรอ
เออฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ว้าวแจ๋วเลย แจ๋วเลยไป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 เหมือนที่นี่จะไม่มีอะไรให้สำรวจแล้ว
ลุยลุยโอ้ยตกใจกับรถที่ชนเมื่อกี้มากเลยอะพุ่งกระเด็นเลยอะ
Let's go ที่กระเด็นไปคือรถเขาไม่ใช่รถเราใช่ไหม
ใช่แล้วรถเรายังอยู่กับที่นะ
โอเคแล้วไปเอาแหละ เอ็น เจ ตอนนี้เราก็มาถึง สองหมื่นห้าพัน แล้ว
ใช่แล้ว
ตรงนี้ฉันจำได้นะนะข้างหน้าเราจะมีฝูงซอมบี้พุ่งมา
ฝูงซอมบี้ไม่กลัวกลัวฟ้าผ่า
ฉัน เฮ้ยฉันขอฝากเธอด้วยนะตรงเนี้ย
เออเออได้
เดี๋ยวฉันฉายไฟรถให้เอาเป็นว่าพร้อมแล้วบอกแล้วกันนะ
เข้าใจแล้วโอ้โหย
ฉันหวังว่าเธอจะรอดนะ เอ็น เจ ไปเลย เอ็น เจ สู้ๆมากันแล้วอย่างนั้นเหรอ
มาแล้ว ว้า
โอ้ my god เอ็น เจ สู้ๆ เอ็น เจ เฮ้ยเร็วเข้าเหมือนว่าตอนนี้เราจะมีเวลา โอ้ my
มาอีกแล้ว
god เอ็น เจ สู้สู้เขาสู้เขา เอ็น เจ อย่าไปยอมเอ็น
โอ้ยโอ้
เจ
ยโอ้ยเยอะเกินโอ้ยมีเป็นล้านตัวเล
เฮ้ยไม่นะเอ็น เจ โอ้ my god มันเยอะเกินไป
ย
ไม่นะ เอ็น เจ โอ้
โอ้
โห มันไม่ใช่มีแค่นั้นโอ้ถึงจะเยอะแค่ไหน รถของเราก็ไม่เป็นไรหรอกใช่ไหมเออ โอ้โหพอมันเยอะขนาดนี้แล้วเราจะจัดการยังไงกันล่ะเนี่ย เออ เออฉันตายแล้ว
เออ
เออ
เออเยอะไปไหมเนี่ย สมควรแล้วล่ะที่ฉันจะตายตรงนี้เออ